คุณสุชาติครับตอนนี้อาจารย์ชัชชาติกระแสดี fever มากฮะ
แต่ถ้าไปบ้านผมผมว่าผม fever กว่านะ
อุ้ยแลดูมั่นใจนี่ถ้าไปทางอีสานนี่เป็นไง
เจ้าของพื้นที่เขา fever กว่า
แล้วถ้าไปจังหวัดตรังล่ะ
จังหวัดตรังท่านชวนต้อง fever กว่าป่ะ
เอางี้คุณยอมรับไหมว่าอาจารย์ชัชชาติเนี่ยเก่งจริง
แต่ก็ยอมรับว่าท่านชัชชาติท่านก็เป็นคนที่มีความรู้ความสามารถ
แล้วใน1 เดือนที่อาจารย์ชัชชาติทำงานมาเนี่ยมีข้องใจตรงไหนไหมฮะ
เขาทำงานมา1 เดือนที่ผ่านมาเขาทำอะไรที่ เป็นชิ้นเป็นอันถามว่า
อุ้ย1 เดือนยังไงนะ
มีอะไรเป็นชิ้นเป็นอันมีอะไรเป็นชิ้นเป็นอัน
ถ้าเปรียบเทียบกับท่านนายกนี่เป็นไง
ผู้นำเราทำอะไรที่เป็นชิ้นเป็นอันมากกว่านี้
ทำอะไรมั่งฮะ
เยอะแยะ
แล้วทำอะไรอะครับ
เยอะแยะ
คือผมถามว่าท่านนายกเนี่ยทำอะไรเป็นชิ้นเป็นอันมั่ง
แต่ผมถามกลับว่า1 เดือนที่บอกว่าโอ้1 เดือนท่านชัชชาติทำทั้งหมดทำอะไร
ก็ลงพื้นที่ตรวจพื้นที่แทบทุกวันนะครับ
ออกไปตรวจมันไม่ยากนั่งรถไปก็ลงไปตรวจได้
คือ
ออกไปกินข้าวกับคนที่ เจ้าที่ชั้นผู้น้อยมันก็ไม่ยาก
แล้วลุงตู่แกทำอะไรยากๆมั่ง
ไม่มีลุงตู่คุณจะควบคุมโควิดยังไงใครจะเด็ดขาดในการที่แก้ปัญหา
เดี๋ยวนะ
คุณดูประเทศอื่นเนี่ยส่งออกเป็นไงเจ๊งกันหมดทุกประเทศ
แล้วไทยนี่เป็นไง
ประเทศไทยส่งออกสูงสุดรอบ30 ปี
นี่คืออยากให้ผมถามว่าอะไรครับ
ต้องถามผมคำนี้ว่าทำไมสูงสุดในรอบ30 ปีทำได้ยังไงนายกทำได้ยังไง
อ่ะมีอะไรจะอวยอีกปะ
นายกลุงตู่เก่งมาก
เก่งขนาดไหน
เก่งสุดในโลกเก่งสุดในโลกเก่งสุดในโลก
เอ้าลุงฟังแล้วชอบเลยดิ
ก็รู้สึกมีความสุขเป็นสิ่งหนึ่งที่ ในไม่กี่อย่างที่วันๆผมจะมีความสุขนะ